มันคือ Cressida RX สามสิบ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด
คือคือถ้าผมเห็นรถแนวเนี้ยในญี่ปุ่นอ่ะผมจะนึกถึงพวกโบโซโซคุอ่ะหรือว่าพวกแยงกี้อะไรเงี้ยที่แบบใส่ล้อปลิ้นๆโหลดเตี้ยๆด้วยถุงลมลิ้นหน้าบางคันก็ยาวบางคันก็ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ โดยอายุมันเนี่ย มันก็คือเรโทรแล้ว อันนี้ก็คือแต่งตามที่เราชอบนะ แต่ก็อิงจาก reference จากญี่ปุ่นเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าเราก็แต่งไม่เป็น อยากให้มันดูสวยวันนี้ก็เลยเอาไปใส่ถุงลมก่อน
โอ้นี่ก็ได้ทรงเลยสิอย่างนี้
ใช่ มันก็ดี อยากเตี้ยก็เวลาจอดเราก็ลงสุด เวลาขับเราก็ปรับให้มันอยู่ในระยะที่ปลอดภัยไปเจอลูกระนาดก็ไม่ต้องกังวลอะไรกับมันมากนะ
ตัวนี้เป็นล้ออะไรครับพี่
ล้อ เอส เอส อาร์ จำรุ่นไม่ได้นะ
<laughs> เป็นขอบสิบห้าใช่ไหมผม
ขอบ สิบห้า ใส่อะแดปเตอร์นิดนึง เพราะเดิมรุ่นนี้มันจะเป็น สี่ รู อันนี้ล้อที่เราได้มาเป็น ห้า รู
สีก็มาอย่างนี้เลยเหรอครับ
สีมาอย่างนี้เลย เราก็แค่เอามาขัดเคลือบใหม่ให้มันดูสวยงามขึ้น อันนี้คือสีที่มันทำมาแล้วอย่างน้อยคือ หก ปี
คันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมไหมครับพี่
อันนี้เป็น หนึ่ง เจ แซด
อ๋อเป็น เจ แซด แล้วโอ้อย่างนี้ขับสบายใช้ไม่ต้องห่วงแบบเรื่องเข้าลิงเลย
ใช่เป็นเกียร์ออโต้ ใช่ ก็นี่คือขับไปต่างจังหวัดมาแล้ว ก็ปลอดภัยดีไม่มีปัญหาไปกับ พอเราเซ็ตรถเสร็จเนี่ย ทุกคันมันคอนเซปต์เราก็คือเป็นรถเก่าที่ต้องใช้งานได้จริง ทำเสร็จแล้วเอามาลองวิ่งทางไกล
แอร์เย็นเพลงเพราะถ้ามีคนมาถามไม่ขายไหม
ก็ทำไปเยอะมากนะ อาจจะต้อง <laughs> คิดดูก่อน แต่ถ้าจังหวะถ้าเบื่อเบื่อแล้วอันนั้นก็ไม่แน่นะฮะ
ไม่แน่พี่เพราะว่าอาจจะมีคนชอบในแบบสไตล์นี้แล้วจริงๆอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดแบบคนเอาไปเล่นแบบพวกโบโซโซคูอะไรเงี้ยคันนี้คือเป็นสารตั้งต้นที่โคตรดีนี่ถ้าใครสนใจคันนี้นะอยากจะเอาไปสานต่อเนี่ยบอกผมได้นะเดี๋ยวผมมาจีบพี่แตงให้เดี๋ยวผมมาจีบเจ้าของรถให้
ก็ ก็ต้องลองคุยดูนะ <laughs> เดี๋ยว
<laughs>